ชมให้ดีๆครับว่าจระเข้งับๆแบบนี้ครับคุณหมอของเราครับจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้ฝากไว้ที่ปากเจ้าจระเข้ได้กันหรือเปล่า ถ้าเกิดพลาดพลั้งขึ้นมาครับเป็นผีหัวขาดเป้าบึงฉวากเป็นแน่แท้ใจเย็นๆคุณหมอจ๋าเล่นกับเขี้ยวกับงา รอเวลาคุณหมอของเราครับระวังระวังระวังอันนั้นนั่นมันงับนะมันงับเป็นนะระวังผมหยดนะโอ้ยระวังผมเกี่ยวฟันน้ำหยดเหงื่อย้อยด้วยนะ จับตาชมให้ดีครับว่าคุณหมอของเราครับจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้ฝากไว้ที่ปากเจ้าจระเข้ได้กันหรือเปล่า อันตรายนะครับฉากนี้อันตรายครับพลั้งพลาดขึ้นมาหัวขาดแน่นอน ไม่ต่างอะไรกับแตงโมหล่นรถนะผมว่านะโอ้ยแดงกระจาย ขอล่างขอบนครับคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ให้ดีๆหาที่หาทางหาโอกาสหาจังหวะกันซะก่อนคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ให้ดีคุณหมอจ๋าอามาครับผมแล้วก็ติโออุอะมุมะมุมะเมตตาคุณังอรหังเมตตานะโมพุทธยาตั้งใจว่าแล้วก็ทิ้งไปนำศีรษะค่อยๆค่อยๆยัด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 เข้าไป นิ่งๆยิ้มหวานโบกไม้โบกมือเอาไปบาย งับงับงับไหม โอ้ยังอยู่รอดปลอดภัย